ทำไมแม้แต่คนฉลาดก็เชื่อทฤษฎีสมคบคิด conspiracy theory บาง theory เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงไง หรือเชื่อเพื่อเจตนารมณ์ทางการเมืองของตนเอง เพื่อให้บรรลุบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้คนนั้นนิยม ก็คือทรัมป์เนี่ยเขาต้องทำเป็นเหมือนว่าเชื่อบางเรื่องซึ่งไม่ใช่เรื่องจริง เพราะว่ามันมีพลเมืองชาวอเมริกันบางกลุ่ม ซึ่งพร้อมเลือกนักการเมืองซึ่งเชื่อทฤษฎีนั้น อันนี้ผมตอบแทนคุณนำชัยก็ได้ เพราะว่ามันเป็นวิธีการหาเสียงของนักการเมือง ผมชอบผลงานวันวันที่สุดในบรรดาเว็บทั้งหมด เวลาผมอ่านผมฉลาดขึ้นนะฮะ เอาง่ายๆมันกระตุ้นสมองผม ผมชอบอ่านอะไรซึ่งผมได้ข้อมูลใหม่ๆ เอาจริงๆอ่ะหลายเรื่องเนี่ย คนที่คล้อยไปตามทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยเขาคล้อยไปเพราะว่าเขาต้องการคะแนน ไม่ใช่แค่ทฤษฎีสมคบคิด สมมุติว่าผมเห็นคนทั้งประเทศบูชาฮิตเลอร์ คุณจะให้ผมบูชาฮิตเลอร์ด้วยไหม มันไม่ใช่แค่ทฤษฎีสมคบคิด มนุษย์เนี่ยนะฮะเพื่อได้รับการยอมรับเนี่ยจะทำในสิ่งที่ตนเองก็ไม่รู้ว่าทำไปทำไมเชื่อไปทำไมแล้วก็ไม่เชื่อ เพียงเพราะว่าคนอื่นเนี่ยเชื่อ ถ้าสมมติผมเข้ามาในหมู่บ้านแล้วทั้งหมู่บ้านเขาบูชาคุณนำชัยว่าเป็นสุดยอดแห่ง Oracle ผมก็ต้องหาความชอบธรรมในการบูชาคุณนำชัยด้วย เพื่อให้คนในหมู่บ้านเนี่ยเขายอมรับผม มันคือเหตุผลเนี่ยแหละฮะคนซึ่งเป็นระดับผู้นำมีความรู้ความอ่านมีความคิดเนี่ยทำไมเขายังใช้ทฤษฎีสมคบคิดในการชักจูงฝูงชนล่ะ มันอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเชื่อในทฤษฎีนั้นจริง ๆ หรือมันก็เป็นไปได้ที่อาจจะง่ายกว่าก็คือว่าเขาแค่ต้องทำเป็นเหมือนเชื่อให้คนในหมู่ฝูงชนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเขาเป็นพวก ผมตอบให้เลยเวลาคุณเห็นนักการเมืองในประเทศต่างๆ นักการเมืองไทยอ่ะ virtue signal เรื่องอะไรอ่ะเพื่อให้คนไทยรู้สึกว่าเป็นคนดี ทรัมป์เวลาเขาบอกว่าเฮ้ยเขาไม่ชอบรถ EV อ่ะคุณคิดว่าเขา virtue signal ไหมเพื่อให้ Republican เลือก เพื่อให้บริษัทน้ำมันมั่นใจในตัวเขา เขา virtue signal ทรัมป์อาจจะมี EV จอดอยู่เต็มบ้านเลยก็ได้ เขาอาจจะเชื่อในเรื่อง global warming ด้วยก็ได้ ผมอาจจะเชื่อใน climate change ยิ่งกว่าเกรตา ตุนเบิร์กก็ได้ ผมอาจจะแค่ใส่หมวกขวางโลก เพื่อได้คะแนนจากฝ่ายซึ่งไม่นิยมสิ่งแวดล้อม ซึ่งมันมีอยู่น้อยในเมืองไทยก็ได้ It's all about popularity and acceptance, I think. คุณลองดูสิ บุคคลสาธารณะในประเทศไทยอ่ะที่ต้องยอมทำเป็นเหมือนเชื่อในบางสิ่งบางอย่าง ทั้งที่ตนเองก็ไม่ได้เชื่อ มันก็เป็นการแสดงออกถึงค่านิยมไง ว่าผมมีค่านิยมเหมือนคุณ ไอ้ทั้งคู่เผลอๆก็รู้ว่าค่านิยมนั้นมัน bullshit. It's not based on reality or facts ใช่ไหมทฤษฎี marketing แล้วฮะ